ตอนนี้นะคะเราจะเปลี่ยนไฟหน้ารถนะคะเป็น แอล อี ดี จี พี เอ็น อี อาร์ สาม นะคะ เดี๋ยวปกติแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นคนขับรถช่วงกลางวันเป็นหลักนะคะ กลางคืนเราจะไม่ค่อยขับเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าทัศนวิสัยในการขับกลางคืนมันแย่เท่าไหร่นะคะ แต่ติดฟิล์มนะคะ ค่อนข้างจะเข้มนิดนึงนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเซรามิกนะคะ เราพูดคุยกับพี่ๆที่ใช้ MG EP ตัวนี้นะคะ ก็ปรากฏว่ามีท่านหนึ่งอะค่ะ เขาไปประสบอุบัติเหตุนะคะ คือมีเหล็กเส้นนะคะที่มันยื่นมาจากพื้นอะแล้วมันมองไม่เห็นเวลากลางคืนนะคะ ก็เลยทำให้เขาขับรถเนี่ยแล้วมันขูดใต้ท้องรถไปด้วยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอืมอาจจะต้องเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อทัศนวิสัยที่ดีขึ้นในเวลาขับขี่กลางคืนนะคะ ลองดูว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะสว่างมากสว่างน้อยแค่ไหนกันนะคะ